ผ้าคลุมรถรุ่นนี้โดดเด่นด้วยคุณสมบัติที่ถูกใจคนรักรถทุกคนอย่างแน่นอน เพราะเนื้อผ้าหนาถึง 3 ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นก็มาพร้อมคุณสมบัติในการปกป้องรถที่ครบครันทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นผ้าชั้นนอกที่ผลิตด้วยวัสดุ PE เคลือบเนื้อฟิล์มเพื่อการป้องกันฝุ่นและคราบสิ่งสกปรก ทั้งยังเพิ่มความทนทานและอายุการใช้งานที่ยาวนานได้อีกด้วย ส่วนชั้นกลางเป็นแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ป้องกันแสงแดดและรังสี UV ได้มากถึง 98% และชั้นในสุดผลิตด้วยผ้าคอตตอนโพลีเอสเตอร์ที่มีความนุ่มนวลช่วยป้องกันรอยขีดข่วนและไม่ทำให้ผ้าติดสีรถค่ะ บ่อยครั้งที่คุณอาจต้องเสียเวลาไปการคลุมผ้าคลุมรถให้เข้ามุมต่างๆและยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็อาจจะเอื้อมไปคลุมบนหลังคารถไม่ถึงถ้าอย่างนั้นคุณอาจจะลองใช้ผ้าคลุมรถแบบครึ่งคันที่สามารถคลุมรถได้ง่ายกว่าและยังมีน้ำหนักเบา ซึ่งสำหรับรุ่นที่เรานำมาแนะนำนี้เป็นผ้าคลุมรถที่ทนความร้อนได้สูงเหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเราทั้งยังมีน้ำหนักเบา และให้เชือกผูกติดกับตัวรถมาด้วยจึงใช้งานง่ายมากๆและยังพกพาสะดวกกางออกก็ไม่เทอะทะด้วยค่ะ ผ้าคลุมรถรุ่นนี้เป็นผ้าเนื้อหนาที่ผลิตด้วยวัสดุถึง 3 ชั้นได้แก่ผ้าสปันบอนโพลีเอสเตอร์และ PVC คุณภาพสูงที่มีความเหนียวและทนทานเนื้อผ้าค่อนข้างมีน้ำหนักจึงไม่ทำให้ผ้าปลิวหลุดไปง่ายๆนอกจากนี้ยังผ่านการตัดเย็บและเก็บตะเข็บอย่างประณีตจึงไม่ฉีกขาดง่ายอีกด้วยไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมคุณสมบัติในการป้องกันรถจากสารพัดสิ่งโดยเฉพาะการป้องกันแสงแดดและรังสี UV ซึ่งแม้จะโดนแสงแดดมากๆแต่เนื้อผ้าก็ไม่มีกรอบหรือเสียหายแถมยังใช้งานได้ยาวนานประมาณ 1-2 ปีอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่มักจอดรถไว้นอกบ้านหรือในที่กลางแจ้งอยู่เสมอผ้าคลุมรถรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีค่ะเพราะนอกจากจะโดดเด่นด้วยราคาที่ย่อมเยาแล้วยังมาพร้อมคุณสมบัติในการป้องกันรถที่ครบถ้วนทุกด้านเนื้อผ้าไม่หนาและไม่บางจนเกินไปมีความแข็งแรงและที่สำคัญยังออกแบบให้มีขอบยางยืดรัดมุมทั้ง4ด้านจึงทำให้คลุมรถได้อย่างรัดกุมและง่ายดายไม่ทำให้ผ้าหลุดปลิว นอกจากนี้ภายในกล่องผลิตภัณฑ์ยังแถมฟรีกระเป๋าสำหรับจัดเก็บผ้าคลุมรถด้วยทำให้คุณสามารถจัดเก็บผ้าคลุมรถได้อย่างสะดวกและเป็นระเบียบค่ะ เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกของผ้าคลุมรถราคาย่อมเยาที่คุณภาพใช้ได้ทีเดียวค่ะโดยสำหรับรุ่นนี้ใช้วัสดุเป็น PVC ที่มีความหนาเป็นพิเศษทำให้สามารถป้องกันรังสี UV กันน้ำ กันมูลสัตว์และฝุ่นละอองได้ทั้งยังมีให้เลือกด้วยกัน 3 ขนาดแบ่งเป็นไซส์เล็กที่เหมาะกับรถเก๋งหรือรถคันเล็กไซส์กลางและไซส์ใหญ่ที่สามารถคลุมรถกระบะได้แต่จากรีวิวของผู้ใช้งานหลายท่านแนะนำว่าควรเลือกขนาดที่ใหญ่กว่านิดหน่อยเพราะรุ่นนี้ทำออกมาฟิตพอดีอาจทำให้เวลาใช้งานจะคลุมรถยากค่ะ สำหรับผ้าคลุมรถรุ่นนี้หากเลือกมาได้พอดีกับขนาดรถของคุณแล้วล่ะก็ รับรองว่าจะช่วยป้องกันรถของคุณได้อย่างมิดชิดแน่นอนค่ะ เพราะเป็นผ้าคลุมรถที่ถูกออกแบบมาให้มีขอบยางยืดรัดที่หน้ารถและท้ายรถ ส่วนด้านข้างระหว่างตัวรถนั้นก็ยังมีสายรัดมาให้ด้วย ช่วยปกป้องตัวรถได้อย่างรัดกุม ทั้งยังไม่ต้องกังวลว่าผ้าจะหลุดปลิวไปไหนค่ะ นอกจากนี้ตัวผ้ายังเคลือบด้วยสาร Silver Coat คุณภาพดีสามารถกันความร้อนจากภายนอกรถและสะท้อนออกไปได้มากกว่า 95% เลยล่ะค่ะ สำหรับสถานที่จอดรถที่เป็นที่ร่มนั้นมักจะไม่ค่อยเจอปัญหาแสงแดดเท่าไหร่นัก ผ้าคลุมรถที่ทำจากพลาสติกใสจึงเพียงพอสำหรับการปกป้องรถจากฝุ่นละอองและคราบสิ่งสกปรกค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ก็ถือเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจทีเดียว เพราะผลิตจากเส้นใยพลาสติกเนื้อเหนียวนุ่ม ยืดหยุ่นได้ดีผ้าไร้รอยตะเข็บทำให้มีความแข็งแรงและทนทาน สามารถป้องกันฝุ่นละอองสิ่งสกปรกรวมถึงน้ำฝนและน้ำค้างได้ นอกจากนี้ยังออกแบบขอบผ้าให้เป็นของยางยืดรอบคัน สามารถคลุมรถได้อย่างมิดชิดเข้ารูปและไม่ทำให้ผ้าปลิวแน่นอนค่ะ แม้รุ่นนี้จะเป็นผ้าคลุมรถแบบครึ่งคัน แต่ก็ออกแบบมาให้คลุมกระจกรถได้ทุกด้าน ทั้งยังมีส่วนที่ตัดเย็บมาเพื่อให้คลุมกระจกมองข้างได้พอดีด้วย ผลิตจากวัสดุ PEVA เคลือบอลูมิเนียมทำให้ได้เนื้อผ้าหนาป้องกันความร้อนเข้าสู่ภายในรถได้ถึง 50% และยังป้องกันฝุ่นคราบสิ่งสกปรกรวมถึงน้ำและความชื้นได้อีกด้วย ส่วนซับในผลิตด้วยวัสดุ PP เนื้อนุ่มทำให้ผิวด้านในของผ้าไม่เสียดสีกับตัวรถจนทำให้เกิดรอยขนแมว ไม่เพียงเท่านั้น ยังมาพร้อมแถบสะท้อนแสงที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะรถจอดในเวลากลางคืนค่ะ ผ้าคลุมรถรุ่นนี้เป็นผ้าคลุมรถแบบครึ่งคัน สามารถคลุมหลังคาและกระจกรถได้รอบด้าน มีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา ทำให้พกพาได้สะดวกไม่ต้องการพื้นที่ในการจัดเก็บมากนัก ที่สำคัญยังตั้งง่ายใช้เวลาไม่นานเลยล่ะค่ะ จึงทำให้ผ้าคลุมรถรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ทั้งผู้ชาย ผู้หญิงหรือคนที่ต้องการผ้าคลุมรถที่ไม่ทำให้เสียเวลาในการจัดเก็บและติดตั้ง อย่างไรก็ตามเนื่องจากผ้าคลุมรถรุ่นนี้ค่อนข้างบางและเบา อีกทั้งยังไม่สามารถคลุมรถได้ทั่วทั้งคัน จึงไม่สามารถป้องกันสิ่งสกปรกเช่นมูลนกที่อาจเปรอะเปื้อนด้านข้างของตัวรถได้ ผ้าคลุมรถแบบครึ่งคันรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้คลุมได้เฉพาะกระจกด้านหน้าและด้านหลังรถ ซึ่งเป็นส่วนที่โดนแสงแดดเผาผลาญมากที่สุดค่ะ แม้จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ก็มาพร้อมวัสดุที่มีคุณภาพอย่างผ้าออกซฟอร์ดซึ่งผลิตด้วยเส้นใยไนลอนชนิดพิเศษที่มีความเหนียวแน่น ยืดหยุ่นสูงไม่ขาดง่ายทั้งยังเคลือบด้วยสาร Silver Coat ถึง2ชั้นจึงช่วยสะท้อนแสงแดดรังสี UV และความร้อนได้เป็นอย่างดี ยิ่งไปกว่านั้นทางแบรนด์ยังเคลมว่าสามารถลดอุณหภูมิความร้อนภายในห้องโดยสารได้ถึง 15-18 องศาเซลเซียสอีกด้วยค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด